บ่แสนเพิ่นก็ใส่ข้าวสารเนาะ บ่ครับเพิ่นก็ อ่านี่พี่น้องเอ้ย กำลังเดินทางเด้อเนาะพ่อพี่น้อง โอ้บรรยากาศคักเนาะครึมๆพี่น้องเอ้ย โดยน้องพ่อพี่น้อง เอ้าเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้องกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่าอีกแล้วเด้อเนาะ ตอนนี้กำลังอาณาพาหมักกระบกพี่น้องเอ้ยนี่เด้เนาะอ่าได้ไปแล้ว อ่าหนึ่งอันเนาะนี่เด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเนาะอ่าลูกนี้ <laughs> หนึ่งพี่น้องตอนนี้นะอยู่ที่บ้านเขากาดเด้อเนาะพ่อพี่น้อง อืม เอ้าได้กินง่ายดีพี่น้องเอ้ยนี่เด้ เอิ้นคือกันอยู่บ่เนาะ ก็คือมื้อนี้น่ะคือทางบ่จิตและก็ทางทีมงานเนาะพ่อพี่น้อง ก็พากันมาอยู่ที่บ้านเขากาดเพราะว่าสิพากันไปเฮือนของทาง อ่าไอออดเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพอดีว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่อ่าทางบ่แสนเพิ่นนั่นแหละเพิ่นฝากเงินอ่าฝากคำมาให้ทางบ่แสนเป็นสะพานบุญให้ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยมาให้ทางครอบครัวของไอออดเพิ่นนั่นแหละเนาะ ก็มื้อนี้ก็ดีใจเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตเองก็ได้อ่ามื้อนี้ก็มาอ่านำกันกับอานาบ่แสนบ่คำนำเพิ่นแน่แหละพี่น้องจังใดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็กราบขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่หลายๆเนาะอ่าที่ว่าฝากเงินมาให้ทางทีมงานเป็นสะพานบุญให้จังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ อ่ามาแวะอ่าพักผ่อนก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก่อนสิเข้าไปหาทาง ครอบครัวของเพิ่นก็ได้เนาะ <laughs> อ่าแวะ อืม ตัวนี้แข็งพี่น้องเอ้ยตัวนี้ นี่นี่ นี่ดีเนาะ เอาเน่าเนาะตัวนี้ นี่พี่น้องเอ้ย หมากกระบกเนาะนี่ เอิ้นคือกันอยู่บ่เด้เนาะไปซะเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็คือว่าเด้อเนาะอ่าเข้าไปติดตามรับชมกันอยู่ที่ เพื่อนของทางไอออนเพิ่น จังใดก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางบ่จิตนี่เด้อเนาะพ่อพี่น้องไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไปเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็กำลังอ่าเดินทางไปเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ บ่แสนเพิ่นก็ใส่ข้าวสารเนาะ บ่ครับเพิ่นก็ อ่านี่พี่น้องเอ้ย กำลังเดินทางเด้อเนาะพ่อพี่น้อง โอ้บรรยากาศคักเนาะครึมๆพี่น้องเอ้ย ไกลเด้อไกลเด้อ ค่อยๆค่อยๆ
นี่ว่า
แมน
โอ้บ้านเพิ่นคืออยู่ป่าอยู่ดอนแม่น
แมนเคยเฮ็ดเพื่อนให้เพิ่นได้บ่คำเอ้ย
โอ้
อยู่ทางไหนเนาะ
นี่บ่
เด้แมน คราวตะกี้ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ครับผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย มีเพิ่นเฮ็ดซานให้เนาะ โดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ฮอดได้บ่ ออกกินเห็ดปวกเห็ดปวกออกไข่อยู่ดอกเนาะได้กินเห็ดปวกน้ำเอื้อยเพิ่นคักอยู่ดอกเนาะพ่อพี่น้อง อ่า โอ้ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ดิ
ข้างในได้บ่
โดย สบายดีสบายดี โดยน้องพ่อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดอ่าเฮือนเพิ่นเด้อน้องพ่อพี่น้องตอนนี้ก็คือจักเพิ่นสิพากันไปทางใดพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวสิไปน้ำเพิ่นเนาะนี่ก็ได้ <laughs> อ่านี่ก็จะเป็นเฮือนของเพิ่นพี่น้องเอ้ยมานี่ก็ได้เนาะ ไปซะเนาะหาเดี๋ยวสิไปเบิ่ง อ่า ซื้อมีอีกติ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย พาตัวพากันไปทางใดเด้อน่ะเนาะ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ผมกินนี่นะทางมาแสนเพิ่นมอบของเนาะมอบของอยู่ทาง อ่าเฮือนเนาะพ่อพี่น้อง มอบของอยู่เฮือนก็ได้เมื่อนี้เพิ่นก็ได้ว่าอยากพาบ่จิตนี่ อ่ามาเบิ่งอ่าเรื่อง อ่ามันเพิ่นบ่หรือจังไดพี่น้องอ่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะเพิ่นคือว่าอยากให้ไปเบิ่งแท้ๆว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องจากคนที่ว่าบ่มีอิหยังเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ยอ่าจากคนที่ว่าบ่มีหยังเนาะ เพิ่นก็โอ้อ่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้เพิ่นก็มีที่อยู่ที่เช่าแล้วก็ หาเงินหาคำ อ่าเลี้ยงครอบครัวเองพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ อืม เบิ่งดูน้องพ่อพี่น้อง ไปทางไหนเนาะ ออกแล้วบ่กำลังงามแม่นบ่ โอ้ เฮ็ดปวกหมอกบ่เนาะเฮ็ดปวกนี่ บ่ เขาซ่ากันเซลๆอยู่สลบ พุ่น อันนั้นได้เสือเอ้ยมายังน่ะ อืม มืดผ้ามืดผลพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเพื่องบ่เอ้ยนี่หญ้าบ่
ยานิกา
เด้อเด้อเอ้ยสบายดีเด้อเนาะ
สบายด
สบายดีล่ะใหญ่เลยยังให้แม่อุ้มนี่เหรอย่างบ่ได้บ่
ี ย่านคนผู้มันเอื้อ
ย่านยังเนาะให้เอ้ยทางใด
นี่แหละมันเอื้อ
อันนี้บ่มันเอ้ยบ่
โดย
อืมมาเซ็นเพิ่นชื่อหยังแน่มาตอนมัน
หลายอย่าง
หลายอย่างบ่
โดย
<laughs> โอ้คือ เฮาปลูกนี่เป็นของเฮาเลยแม่นบ่
มันน่ะเป็นของเฮาแหละกดินน่ะเป็นของเขา
เออแต่ว่างามอยู่บ่ งามอยู่บ่เวลาเราปลูกหัวมัน
น้ำอยู่
งามอยู่เนาะ อืม
พูดชนพูดแล้วมันเอ่ย
ลกหญ้าบ่เอ้ย
ลกฮะแหละบ่ลก
บอกไปฮะไปไปเบิ่ง ลกแบบอันนี้บ่หญ้าแบบนี้บ่
โดย
อืมทาง
เอ้ยลกบ่มีแล้วค่ะบ่ลกมันก็บ่ขึ้น
อืม
เอ้ยบ่มีเวลาลกไป หารับจ้าง
ไปไปทางไหนเนี่ยเฮ็ดหยังนี่ชั่วโมงนี้
เอ้ยไปหารับจ้างนี่แหละพอได้เงิน ในครอบครัวนี่แหละ
โอ้ โอ้สวนมันเนาะพ่อพี่น้องบ่ได้ขุดแบบว่าเป็นเป็นคูนๆบ่เอ้ยคือบ่เฮ็ดเป็นนั้น
ซับแบบนี้
บ่ บ่ บ่เพราะว่าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเป็น
อันนั้นก็ไทยแหละนะ
คู่ๆเด้ แม่นบ่
เขาเอารถฟอร์ดมาฟอร์ดดูดิ
อันนี้เฮาบ่ได้นั่นเนาะนี่เนาะ
อันนี้เอาบ่มีไปสังแต่ธรรมชาติเฮา
โอ้ยมึงนี่พี่น้องเอ้ย ถือว่าคักเนาะนี่ก็ โอ้งามดีเนาะนี่กำลังแตกเลยเอ้ยเห็นบ่
เดี๋ยวหาก็ขึ้น
หาก็ขึ้นดิ ฝนตกห่ำมันเนาะ ฝนตกห่ำหาก็ขึ้น บ่เฮ็ดปวกเลยเอ้ยบ่มีบ่
โอ้ยจะน้อยนี่กินกินเห็ดปวกออกตามนี่เลยแหละ
แม่นบ่ แม่นบ่เฮ็ดปวกแถวนี้ออกแม่นบ่
ออกเบิดเลยแถวนี้
โอ้ต้นหยังเฉยนี่
ต้นจังเขาเจ้ากินนั่นนั่นดอกมันนี่
กินอยู่บ่อืม โอ้อีหล่าชื่อว่าจังไดนี่ฮะ บ่
นางแอนนี่นะ
นางแอน อืมนั่นแหละมื้อนี้ก็ดีใจนำเด้อเอ้ยเด้อเนาะ
เลย
อ่าที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเนาะมื้อนี้ก็ได้
เลย
มานำกันกับบ่แสนเพิ่นนั่นแหละ
เลย
อืมฮอดใช้เอ้ยตั้งฮอดพุ่นบ่
พูดดูมัน
จนสุดหัวเลยแม่นบ่เอ้ยปลูกจนฮอดพุ่นเลยเนาะ
โดย โดย
โอ้ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดานี่คือจะเป็นทาง มัน มันสำปะหลังบ่
โดย
มันสำปะหลังนี่คือทั้งเอ้ยนี่เฮ็ด
ผ่านขาย
เฮ็ดผ่านขายเนาะ
โดย
คือเฮ็ดจักปีเลย
พี่กายนี่
ปีกายนี่เป็นจังได
ก็ได้อยู่
อืม
บ่ได้หลาย
บ่ได้เลย
พี่กายนี่เอื้อยไปปลูกนี่นี่พอที่ปลูกนี่นี่ซื่อ
อืม บัดนี้มาปลูกตรงนี้บัดนี้เนาะอืมคือถือว่าเป็นจังไดตอบโจทย์ได้ดีอยู่บ่
ๆโดย
เฮาบ่ได้เบิ่งบ่ได้แยงมันติ
บ่ได้เบิ่งธรรมชาติ
เออ
พอแต่ลกหญ้าอันนั้นมันขึ้น เอาไปใส่ปุ๋ยใส่หยังธรรมชาติมัน
มีแต่ธรรมชาติเลยเนาะ
โดย
อืม คือโอ้งามเลยพี่น้องเอ้ยธรรมชาตินี่ก็ได้เนาะ
เอื้อยไปใส่ปุ๋ยไปใส่หยัง
อืมเขาเจ้าใช้บ่ของเขาเจ้า
เขาเจ้าแส่ปุ๋ยก็เจ้าปลูก
ใช่บ่
โดย
นี่เขาปลูกแบบธรรมชาติเลยมันบ่
เอื้อยไปใส่ปุ๋ยใส่หยังธรรมชาติ
ตัดมาแม่นบ่
ตัดมาเสียบใส่รถ
อืม โอ้โดยโดยอีหล่ามานี่ดูแล้วบ่สิถามนี่ โอ
ยาน
้เนาะอ่าเด็กน้อยบ่กล้าปากกล้าเว้าก็บ่ได้กินขนมเด้อคันเป็นแนวนี้เนาะ อืม โอ้โดยให้ผู้เป็นอ้ายได้จ้ะ
ไปเหตุงาน
งานยังไงนะ
ไปซับหญ้ามันคือเจ้านี่แหละ
ซับหญ้ามันคือกันแม่นบ่
โดย
อืม
จ้างวันหนึ่งสามสิบ
รับจ้างอะไร
โดย
อ
ไปื
ม
ถ้าบ่ไปเอื่อยก็บ่ได้กินนี่แหละ
อืมคือหาเงินซื้ออันนั้นอย่างเดียวเลยบ่แม่นไหมซื้อข้าวอย่างเดียวบ่
ซื้อข้าวซื้อแป้งนัวซื้อพริกเกลือแล้ว
อืมเป็นนี่มื้อนี้ได้เป็นหยังมื้อนี้บ่ได้ไป
มาแต่เป่าบังคับ
เป่าปักหำ โอ้เพิ่นเป็นหยังผู้นั้น
ปวดหัว
เช้าได้บ่บัดนี้
ไข้แน่แล้ว
โอ้คือเห็นย่างออกมาได้สิดอกเนาะพ่อพี่น้องอ่าย่างออกมา
เลย
อ่าน้ำพ่อน้ำแม่ได้เนาะป้า ถือว่านี่ก็ลายเติบได้เนาะเอ้ยเนาะนี่เนาะ
โดยแม่นเมื่อชนพุ่น
ลายเติบ แต่ว่า หัวหนึ่งนี่มันก็ลายลายหัวอยู่แล้วเนาะ
อันเขายกมาเป็นหัวเนี่ยได้เป็นขู่มาแล้ว
อืมหัวหนึ่งกันได้
อันนั้น หัวเขาย่อขึ้นนี่เป็นลำลำหนึ่งไงนะต้นหนึ่งอะ
อืม แต่ว่าต้นนี้มันจะเป็นต้นสูงป่ะ
สูงเก่ง
อื มแต่ดินเฮานี่ดินอ่อนเนาะพุกขึ้นพุกขึ้นด้วยแม่นบ่
โดย
โอ
โดย้มันแนวมันในมัน
โดยโดย ป้าโตโดยอ้ายสบายดีได้เด้อเนาะ คือได้สวนมันงามแท้นี่เนาะ
เพื่อจะได้เบาจิตเอ้ย
เอ่อเฮาเช่าแม่นบ่
บ่ได้เช่า
บ่ได้เช่าแต่ว่า
ขอเห็ดน้ำเพิ่น
ขอเฮ็ดแม่นบ่
เพิ่นขอว่าเออให้เฮ็ดเพิ่นน่ะ
โดย ขอเห็ดน้ำเพิ่
อืม
ปลูกอยู่ปลูกกินนั่นได้
นเพิ่นก็
อืมคันว่าเฮามีมันก็เฮาไปปลูกจนสุดพุ่นก็ได้แม่นบ่
ได้
แต่เอื้อยบ่มีลำมันหมดแล้ว
เพิ่นบ่ให้
เออ
ลำมันมันบ่มี
มันตายไปแล้วปีนี้ฮะลำมันตาย
คือตายแบบนี้แล้วตายบ่ขึ้นเลย
อืม อืมเบิ่งเอาแหละเนาะปีหน้าก็เก็บไว้ได้หลาย
มีแต่แทมเอา
เก็บไว้ได้หลายปีหน้าเนาะ
โดย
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 ปลูกทั่วบ่โลดจะได้เป็นเศรษฐีสวนมันเนาะพ่อพี่น้อง
นอนเฝ้าสวนมันนี่เนาะ
นอนเผาสวนมันธรรมดาได้เนาะนี่ก็ได้
มันแหละเอื่อยไปอยู่ตามทุกอย่างเลยแหละอยู่พี่แหละไม่ได้อยู่ในบ้านในเมืองเพิ่นทุกอย่าง
อื ม โอ้ได้แล้วได้แล้วเนาะหาใครกลัวเมื่อก่อนนี่ดีพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
อ่าเมื่อก่อนจนบ่มีบ่อนอยู่บ่อนนอนเนาะ
โดย
อ่าบัดนี้ก็ถือว่า
โอเคเลยนะเนาะ
อ่ามีสวนมันอ่าถึงสิบ่แม่นที่ของเฮาก็อย่าเนาะ
โดย
โดย
เฮาก็ขอปลูกน้ำเพิ่นนี่แหละ ก็
อาศัยเพิ่นนี่แหล้ว
พอได้อะนะเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
ปลูกอยู่ปลูกกิน
โดย
อืม อันนั้นคือกันบ่นั่นก็บ่ได้ปลูกเป็นคู่บ่
บ่
ซับใจซับใจคือกันนี่
เพื่อ
อันนี้มันเก่าจังเพิ่นคนบ่เบิด
โดย
อืม
เด้
เพิ่นกวนบ่เบิดบ่
โดย
มันสิเป็นหัวอยู่บ่
เป็น
หัวใหญ่เลยเปอร์เซ็นต์
มันหักอย่างเน่า
บ่ เน่าบ่
เน่ามันมันสองปีเลย
อืมโจ้ถึงขั้นก้นบ่เบิดเลยบ่
มันหลายเลยสวน
หลายของเพิ่น
หลายอีหลีเนาะ
โอ้ เงินคือสิหลายๆนะมัน
เขาเนี่ยเป็นคนสองคนผัวเมียเด้
บ่เว้าแล้วผลเงิน
อื มเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย และปีหน้าเนาะพ่อพี่น้องอ่าจักแล้วปีหน้าติ
อืม
ว่าเบิ่งไปนี่แหละ
หากะลงปีนี้บ่หรือว่าจั่งใดปลูกตัว
ฮักกะล่องตะกี้ปีกายนี่ปลูกอยู่พุ่นปีกายนี่มันดิน
ปลูกอยู่พุ่น
บ่
แข็ง
บ่เป็น
มันนี่แข็งตัวนั้นเนาะ
บ่เป็นหัว
ยับขึ้นมาพี่บัดนี้เนาะ
หัวเดียวหัวน้อยๆเป็นสัตว์
เลย
อืม คือเดี๋ยวนี้นะคือบ้านเฮาเขาเจ้าจะพากันปลูกมันปลูกอ้อยเนาะอยู่ อยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
พาตัวเลดเอาเอาเนาะนี่เนาะ
แดด แดดเอาเพื่อน
เอาแท้นี่เนาะได้หยังได้บักลามานี่ฮะ
ยุคมันก็จะเป็นยางมาจากไรแถวนี้
บ่
ดู
ต้องเป็นยางเป็นมันเนาะ
มีแต่พวกคนบ้านน้องให้มา
อืม
สวนยาง
ดู ยางพารา
โดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยดีใจนำเด้ออ้ายเด้อเนาะ
โดยโดยโดย
มื้อนี้ก็ข้าวของที่ว่านำมามื้อนี้ก็ถือว่าอ่าได้กินหลายมื้อเติมเนาะอ่าจะ
โดย
โดย
เป็นข้าวเป็นน้ำก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
พุ่นละมื้อหน้าพุ่นละเฮ็ดปวกออกอย่าลืมโทรมาบอกเด้อ
โดย
เฮ็ดปวกได้เนาะอืมน้องหยังเกาะนี่ฮะ
เมฆ
น้องเมฆ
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 บ่มีเห็นนั่นเบอร์โทรให้เอื้อยเนาะบ่มี
เห็ดปวกกำลังสิออกฝนตกมัน
เออ
เบอร์โทรอ้ายเอายังมาโทร
แดดอีกมื้อนี้ก็มื้ออื่นก็จะออกบ่จักอะไรเห็ดปวก้ผมได้ผลบ่ได้แห้ง
โอ โดยโดย
ถ้าฝนตกนี่แห้งเนี่ยเฮ็ดได้กินเลยเห็ดปวกจังซี่
อื ม โดยโดยไปซะไปมันฮ้อนเอามันเอาเนาะ
ไปไปไป
ยัง
ไปบ่เซนยัง
อืมมื้อคืนมื้อซานพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเด้เนาะพ่อพี่น้องมัน อ่าอยู่ป่าอยู่ดอนเนาะอ่า
บ่เมื่อจังดอกก็สิเขามาชับบุญ
โอ้ยังสิมาซับอยู่บ่นี่นะ
โดยโดยมาชับเหรอ
โอ้
ขอให้มันขึ้นยับขึ้น
โดยโดย คำว่าบ่ซับนี่คือสิท่วมบ่ได้นี่เนาะ
มันก็มันมันก็มันก็ขึ้นมันแล้ว
อืม
เลย
นี่เด้พี่น้องคักครับเนาะมึงนี่
ปลามาประกอบ
มันเพิ่นเนาะ เอาดีใจนำเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
อันนี้ก็เรืองัวกินจะงัวแบ่ต้องกิน
มื้อนี้เห็นบ่ เบ้ก็มากินแม่นบ่
มา
อย่านางนี่บุดเนาะอย่านางนี่เนาะ
โดย
ว่าว่าจิตบ่มีบ้านน่ะจิต
อย่านางนะ
เดี๋ยว
มันโอ้ยไปลงพุ่นเด้ บางทีก็
อันนี้บาแสนว่าบ่ได้หยังเนาะมันว่าสิไปเอามาเงี้ยเพิ่นว่าไปยังสิไปนาย
คำ โอ้ แม่นแม่นเฮายังไปไหนอยู่บ่เป็นหยัง
กำลังมาเอาใหม่เด้อบาสิเด้อ
ตนาอยู่เป็นมือใหม่
แม่นแม่นเอามื้อหน้ามื้อหน้า
มือหนา
หน้ามาเอาเด้อ
นั่นโดยโดยผู้ใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็โอกาสหน้าผู้ใดสิมาเยี่ยมเพิ่นอีก
เห็ดปวกออกมาเด้อ บ่ฮู้แล้วบ่มีเบอร์เนาะ
<laughs> อ๋อโดยโดย
เบอร์เบาแสนก็มี
มีอยู่บ่เบอร์เปอร์เซ็นต์
บ่มีนั่นลืมเลย
อืมโดยสิเอาให้เนาะ
เดี๋ยวจดไว้ให้เด้อ
<laughs> โดย คือจะนุ่งจะนั่งนี่ก็คือว่าในเอ้ยอยู่บ้านน่ะบางที่จะ คำว่าเฮาเก่งน้ำไม้มามันจะนั่งเฮาบ่มีเฮาเอาใบมักอื้อใบมักอันน่ะบวบโอ้ยเนาะว่ะ
ได้คือกันได้บ่จิต
ฮะ
ได้คือกัน
ได้ค่ะคือบ่แซ่บคือกันนะ
มันมันบ่คือจะนั่งได้เนาะ ใค<laughs> รก็บ่มีติ อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย สอนเพิ่นอยู่ตามแคมป์ป่าแคมป์ดอนเนาะ โอ้แลดพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าฝนต้องตกแน่นอนมื้อนี้แบบเอาๆพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆเอาๆเด้คือแต่คือแต่
ไปทางใดทางเหนือเพิ่นบอกว่าแซ่บ
แม่นมื้อนี้สิไปทางดงเห็นเลยอันนั้นเอ้ย อืม สุดยอดหลายเนาะ เอาโอเคสนอพอพี่น้องเอ้ยก็คือสีประมาณนี้แหละไปเรื่อยก็ไม่เด้อเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดีเนาะโดยโดย เอาโอเคเนาะพอพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะอ่ามาแสดงความยินดีนำเพิ่นที่ว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นฝากอ่าเงินอ่าซื้อเครื่องซื้อของให้จังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะที่ว่าอ่าช่วยเหลือเข้ามาทางครอบครัวของอ้ายเอ้ยเพิ่นจังใดก็ขอให้เอ้ยขอให้ผู้รักผู้ใหญ่อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะโอเคเนาะพี่น้องขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงไว้ที่เองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่น้อง